ทำอะไรกันอยู่คะ
เรากำลังทำเอ่อ frozen gummy ค่ะ
อ๋อ ขนมที่ว่าฮิตอยู่ในตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือการเอากัมมี่ มาทำอะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน
เราก็จะอ่า อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องซื้อกัมมี่
อ่า แล้วมาเทใส่แก้วแบบนี้
ใช่
รวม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 กันเลย แล้วก็มีอะไรอีกครับ
สไปซ์
สไปร์ เทใส่เข้าไป โอ้ อันนี้เป็นขนมวิธีทำขนมดัดแปลงเอามาทำขนมแบบยอดฮิตมากเลยใช่ไหม
นี่นะคะ ต่อไปนะคะเราก็ต้องใส่ตู้เย็น ต่อไปต้องดื่ม
อ่า โอเค ใส่แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใส่แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะก็จะทิ้งไว้ในตู้เย็นหนึ่งวันนะคะเอ่อกัมมี่เนี่ยมันจะได้แบบว่าเอาน้ำเข้าข้างในค่ะ
มันจะได้พองตัว
ใช่ค่ะ
โอเค หนึ่งวันในตู้เย็น
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูกัมมี่แล้วค่ะ
นี่ ผลงาน
ว้าว
โอ้ นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกขนมอะไรนะลูก
Frozen gummy.
Frozen กันมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
โอ้
มันแข็งปักเลยอ่ะ จะเอาออกได้ไหมเนี่ย
โอเค
ที่เห็นนี้ตอนนี้สีมันจะเปลี่ยนนะ สีมันจะซีดๆ แล้วมันจะพองๆ
อืมเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ
ทำไมคนเขาชอบกินกันก็ไม่รู้ มันดูแข็งๆ daddy ลองนี่
อืม อืม อร่อยมากอืม
อร่อยไหม มันแข็งไหม มันเป็นยังไง daddy
Mm.
เคี้ยวยากไหม
Mm.
ทำไมเขาถึงชอบกันก็ไม่รู้
นี่มันไม่ลอง ลองเลยค่ะ
เออไม่ไม่ลอง อ๋อ เฮ้ย อืม มันแปลกดีอะ
Mm.
มันเหมือน
มันมันไม่ได้แบบว่าแข็งเหมือนน้ำแข็งนะคะ มันมันเหมือนเหมือนอ่าหิมะ
อืม วุ้นอืมอืมอืมเฮ้ย
มัน
อร่อยอะ
อืม
Kind of like when you put Beepo in the freezer.
เออ เหมือนเหมือนเอาปิโป้ใส่ในในช่องฟิต อืม
อร่อยมาก
ให้พี่เคสลองบ้าง ว่าแล้วไม่เด็กๆชอบ
พิซซ่าพิซซ่า
มันอร่อยแบบนี้นี่เอง อืม นี่นะคะ ให้พี่เคสลองบ้าง แข็งไหมพี่เคส
อืมเหมือนปีโป้แช่แข็ง
ใช่ อร่อย ว่าทำไมเขาฮิตกันจังเลย มันอร่อยแบบนี้นี่เอง
อร่อยมาก ขอกินอีก
อืมเอาแย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว โอ้ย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  เดี๋ยวลองเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆเลย แค่มี
แค่ซื้อกัมมี่แล้วก็สไปซ์
ใช่ โอเค ตามวิธีที่เราบอกเลยค่ะ
อ่าฮะ อืม